เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ ไม่หล่อไม่สวยก็มาเหอะเอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกม Henry Stickman นะครับก็คือเกมที่เราจะรับบทเป็นสายลับคนก้างคุณผู้ชม ซึ่งเกมนี้นะฮะเป็นเกมที่ทำให้ผมมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะฮะใครที่ติดตามมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วนะครับใครได้ดูคลิปตอนนั้นของผมนี้จะขอบคุณมากๆนะที่ติดตามมาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยที่เกมนี้นะครับจะเป็นเกมเก่ามากนะครับเก่าตั้งแต่อยู่ในเว็บเลย ก็คือตอนนี้นะครับมันเอามาอัปเกรดนะครับให้มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับแต่ว่าใช้ในเรื่องเดิมให้มันต่อกันนั่นเองนะครับซึ่งเกมมันก็พัฒนาในเรื่องภาพแล้วก็เสียงนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องด้วย วันนี้เลยเอากลับมาเล่นใหม่นะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาเล่นด่านแรกนะครับด่านนี้ชื่อว่า Breaking the Bank หรือว่าปล้นธนาคารนั่นเองนะครับเอาละคุณผู้ชมพร้อมยังครับผมพร้อมแล้วไปเพราะฉะนั้น let's go ครับ ท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งได้มีธนาคารแห่งหนึ่งถูกตั้งขึ้นไว้เพื่อซ่อนสมบัติ ว่าแต่ว่าเออเราจะปล้นธนาคารกลางทะเลทรายยังไงดีวะ นะวันนี้มีให้เลือกหกช้อย อันแรกพลั่วครับ ระเบิด เอ่อของวาร์ป ปลอมตัว แล้วก็ Waking Bell นะครับที่มาจาก เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงแล้วก็มีเลเซอร์เว้ยอืมหกอย่างคุณผู้ชมเลือกอะไรครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีเนี่ยก็ต้องเลเซอร์นี่เทคโนโลยีใหม่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเรือดำน้ำ เอะ อันนี้คือความสามารถของเกมนี้ก็คือ choice นะครับมันก็คือให้เราเลือกหลายอย่างมากบางอย่างที่มันเท่เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ปัญญาอ่อนในเกมนี้นะครับเอาละลองใหม่เออระเบิดก็ได้เอาระเบิดระเบิดลูกใหญ่คนไทยชอบวางระเบิดอ่ะ <laughs> แล้วมึงจะทำล่วงทำไมเนี่ย อาจจะต้องใช้ของที่มันปัญญาอ่อนนะ ว่าพลั่วอ่ะพลั่วอืมเราจะมาขุดดินกัน ดื้อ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 เออ ไปละ ขุดเจออะไรวะเนี่ยดูดิ ท่อแก๊สแล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ เคยมีอะไรดีไหมในเกมนี้เนี่ยเอ่อถ้าอย่างนั้นอืมผมจะใช้เป็นเครื่องวาร์ปเลยกันนะครับปึ๊บ ปิ๊บ โอ้ เอา เอาเชี่ย อะไรเนี่ยอ่ะปลอมตัวอ่ะปลอมตัวอืม ปลอมตัวเป็นถุงตังละกันนี่ถุงตังข้างถนน รถธนาคารมาพอดี
Eh?
อื
How did we lose one?
ใครมาทำ ถุงตังตกอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้างั้น
I think we should throw it in the back,
เราควรเอามันไปด้วยนะจริงป่ะ
just to be safe.
อืม ว่าแต่
You ever
เคยคิดไหม ว่าทำไมธนาคารมันต้องมาอยู่ตรงนี้วะ
wonder why there's a bank out here? Well,
เออ
it's supposed to be like more of a vault, you know?
ไม่รู้ เหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าความ ปลอดภัยก็ได้นะ
Oh, that makes sense.
อืม อะไร อืมนี่ไงปลอมตัวสำเร็จ เข้ามาแล้ว เอาหยุดอย่าขยับ สวยแก เราจะทำไงมันถึงจะผ่านวะ เอออะไรวะอ๋อคือ อันนี้ผ่านนะฮะแต่เราเราสามารถไปต่อได้คุณผู้ชมอ๋อไปต่อได้ episode หนึ่ง แหกคุกนรกคือเนื้อเรื่องมันต่อกันนะ mission เมื่อกี้น่าจะไม่มีทางปล้นได้นะครับภารกิจต่อไปคือการติด คุกนั่นเองเฮ้ยแกน่ะ
Oi, you. You're free to go.
แกน่ะออกไปได้แหละ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นไอ้
Not really,
โง่
but you've got a package.
<laughs> แต่ว่าวันนี้มีของมาเสิร์ฟนะ
Don't get your hopes up.
อย่าหวังมากเลย แกน่ะ
We've already checked it for anything useful, haven't we, Dave?
พวกเรา เช็คเรียบร้อยแล้ว ว่าพวกแกส่งอะไรมาน่ะใช่ไหม
Right?
เออ
Yeah, yeah,
เออใช่ครับ
<laughs> of course I checked it.
ผมเช็ค
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job, and I don't lose my job.
แล้วครับ เออ ถ้าผมไม่ได้เช็คมันผมคงตกงานจริงไหมครับ <laughs> สรุปก็ยังไม่เช็คเลย เถียงอะไรกันสรุปใครส่งกล่องนี้มาวะเนี่ยอืมว้าวเค้ก
Hmm.
เค้กแข็งป่วยกันเหรอ ดูสิมีอะไรเนี่ย ในเค้กนี่มีอะไรเต็มไปหมดเลยมีทั้งหมดหกอย่างนะครับในการใช้หนีแหกคุกในวันนี้ก็คือ teleport อีกแล้ว <laughs> teleport อีกแล้ว อันนี้ rocket นี่ยิงแม่งเลย เก็บมาได้ไงเนี่ย ปู อืม และ กูว่าแล้ว ไอ้โง่เอ้ยเฮ้ยเอาใหม่ครับ มา เอาเป็นเครื่องดื่มทรงพลังนี่ โอ้โห อย่าเครื่องดื่มทรงพลัง ทุกอย่างช้าลง มันทรงพลังขนาดไหน เออ โอ้โหเหล็กเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยอะเออ Jesus นี่ออกมาเดินเล่นชิวๆไอ้พวกตำรวจเมื่อกี้นี่หว่า เอาหมันไส้ <laughs> ถือตำรวจมาด้วย ทิ้งขยะแม่งเลยนี่ โอ้แล้วทุกคนที่นี่เนี่ยมันสบายอย่างนะดิขอกินโดนัทหน่อยครับ อืม โหชิลครับ ทีนี้แหกโอ้แหกคุกได้อย่าง สบายใจ เอา หัวใจก็ลืมเต้น <laughs> ลิศหมดว่าหัวใจลืมเต้นโอเคอ่ะ ทีนี้ ใช้เป็น teleport เครื่อง warp
Hmm.
<laughs> กูยังไว้ใจกับมึงได้อีกไหมปิ๊บ อืม
Ready? Fire!
เอาละมา
Oh man.
มันโผล่สนามปืนยิงมาเดียว โดน headshot ตายเลยครับเมื่อกี้โอ้โอ้ยอาตะไบตะไบอาตะไบเหล็กอืมต้องแงะแล้วแงะข้างหน้าหรือจะแงะข้างหลัง แงะข้างหลังเลยครับนี่ อีแอดอีแอดอีแอดเสร็จกูละ มันโง่อย่าง อ่ะแงะข้างหน้าอึ๊บอ่ะเอาไป อืมแงะข้างหน้าแน่นอนเอีเอ็ดเอเอ็ด คิกคักคิกคัก อืม ขอสักเสาหนึ่งอึ๊บ เฮ้ย โอ้ยไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันมาได้เมื่อกี้มันมาได้ ชึบ ฮึบ อืมเฮ้ย เฮ้ยยอดิเคล็ดลับวิชาหมัดหย่งชุน เฮ้ยเดี๋ยว
Time. Hey, he's escaping.
ชิบหายแล้วมีมาอีกสอง เอาเข้าไปหลบแล้วเหรอ ดีมากอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โหนี้เอาละสำหรับในห้องนี้นะมีให้เลือกระหว่างเอ่อระเบิดนะเป็นพวงเลยนะกับเก้าอี้โง่ๆระเบิดนี่เอาไปทำอะไรวะ อ่ะลองระเบิด นี่เปิดแล้วว่าระเบิดไปแล้ว
Yo, check yourself. Yourself.
เอาแล้วระเบิดเข้ามาในห้องตัวเองเฮ้ยเออ โถ่ สรุปต้องเรียกเก้าอี้โง่ใช่ไหมได้ ฮึบ เออ ขึ้นท่อให้เรียกไปซ้ายไปขวา ขวาร้ายซ้ายดีครับซ้าย นี
All I'm saying there's more donuts in the break room.
่ คานไปเรื่อยๆเลย
Hi. Bye.
ไอ้พวกนั้นมันยังไม่รู้นะว่าเราคานมาตามช่องแอร์
Shut up, janitor. You don't count. Now, the next item on the...
ฮึบอ่าฮะ
Get him.
กำลังมาช่วย ขวาร้ายซ้ายดีที่ไหนแล้ววะ ขวาร้ายซ้ายอับปีเว้ยอันนี้ โอ้ยตายตาย ฮึบเข้ามาใหม่ครับไปทางขวา อ่าทีนี้น่าจะถูกละอึ๊บอือ โอ้นึกว่าล่วงไปอีก อุ้ยสูงสูง เอาล่ะวันนี้ยังมีอุปกรณ์ใหม่เพิ่มไปอีกสี่อย่างนะครับ jetpack เอ่อที่ดูดซ่วม แล้วก็เชือกสลิงเนี่ยถ้าเท่ๆหน่อยก็ jetpack ใช่ไหมอ่า jetpack อึ๊บ เอา เอา เชี่ยอะไรนะ ไปละบอเอาแล้วกลับมา ที่ห้องใหม่
Oh, look, you're back.
ผมว่าต้องเรียกอะไรที่เป็นโง่ๆอย่างไอ้ที่ดูดซ่วมแน่นอนคุณผู้ชมว่าไหมผมว่าใช่เว้ย เออแต่ว่าเราจะใช้เป็นอ่ะเชือกสลิงก่อนลองดู อึ๊บ ไปนะจ้า เอาเอา
Ah!
เว้ย <laughs> เว้ยตกร้อนมือโอ้ เอายังไม่ตายเหรอเอานึกว่าตาย
Uh. Eh? Eh? Eh?
เย้ เอา <laughs> มัวแต่ดีใจเย่ <laughs> ตายไปเลย เอานี่ นี่โดดล่มไปเลยจ้า กลางล่มสิลูก เอาไม่ใช่ล่ม โอ๊ย ก็ไม่ยอมเช็คว่าเป็นกระเป๋าอะไรโอ้โหแม่งก็เขียนว่ากระเป๋าล่มแต่ไม่ใช่ล่มไอ้สุดท้ายแม่งอันนี้จริงๆด้วย เออ ที่ดูดซ่วมโอ้โห ของโง่ๆที่ดันฉลาดที่สุด เออ ชึบ เย้ โอ้โห ออกมาเลยครับ ไปละบาย อ๋อนี่เป็นฉากจบหนึ่งหนึ่งส่วนสามเหรอผมนึกว่าจะมี นึกว่าจบแค่นี้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมอ๋อมีมีมีตกไปที่ห้อง ห้องน้ำได้ทำไงวะเดี๋ยว น่าจะอันนี้นะดริลนะครับ ชึบ น่าจะต้องสตาร์ทเครื่องแล้วจบไปที่ห้องน้ำอือ โอ้มีจบหลายแบบ มีอะไรเนี่ย opacitator คืออะไรวะ เครื่องควบคุมเหรอ แล้วก็ crowbar นะครับ ลองเป็นเครื่องควบคุมดูดิ ใช้ยังไงวะ เอ่อแค่เลื่อนปุ่มซ้ายขวา อะไรก็ไม่รู้ เอออ่ะ เอา โอ้เครื่องทำไม่หายตัวครับทะลุทุกอย่าง ทะลุทุกอย่าง อ่าตกมาใต้ดิน อ่ะตกไป <laughs> ตกไปชั้นแกนโลกเลย โง่จริงอ่ะคืออ่าแฉลงงัดครับ ว้า
Well,
ชิบหายแล้วลงมาเจอตำรวจพอดีเอิมทำไงดีเออ
uh... Uh...
ไปละไป โอ้โดนไล่ยิงมาโดนไล่ยิงมาไปซ้าย มีให้เลือกซ้ายขวาเอาไปเอาไป ขวาอึ๊บ ขวาลายซ้ายเอาปี ตึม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 ซ้ายชึบหลบหลบไปที่โต้ นี่โต้มาแล้วครับโอ้โหถือลูกซองมาด้วย เออ ทำไงทำไงทำไงเออ ทีนี้จะมีให้เลือกนะครับระหว่างหน้ากับล่าง ชึบชึบชึบล่างล่าง เอาแล้วลื่นหาพ่อ เอาต้องเลือกหน้าใช่ไหมได้ ชึบรอละ หน้า โอ้ The Matrix Revolution เยอะแค่ ไปละไป ชิบหายละ อ๋อเราตัดเข้ามาให้หมดคาวบอย โหเตรียมตัวให้พร้อมนะ เตรียมตัวให้พร้อม โดนล้อไปหมดแล้วเฮ้ยจะ เอาไม่ทันเหรอใช้สมาธิเตรียมตัวครับ เตรียมตัว เตรียมเฮ้ยจะ เฮ้ยเราเราเราบดิจิตอลแล้วก็เอากระสุนแกคืนไปซะ เฮ้เท่จริงเลย เออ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 ผมได้ยังสู้ไม่ได้เออ กลัวนะครับทุกคนเออเดินอย่างสง่าผ่าเผย ตายเออกลัวแล้ว อืมไปละเดินแบบมาเท่ ยืมรถละกันนะ โอ้โห แรง badass เรียกว่าแรงไอ้โหด โอ้โหนี่เป็นการจบอีกรูปแบบหนึ่งนะโอ้โหออกมาแบบเท่ๆเลยนะเนี่ย แต่มีวิธีการจบอีกหนึ่งอย่างนะ สองทับสาม จบยังไงวะ แสดงว่าอีกฉากจบหนึ่งนะที่เรายังไม่เจอคือการโทรศัพท์ นี่ โทรศัพท์โทรหาใครโทรหาพ่อมึงมั้งโอเคงั้นโทรหาพ่อเดือนกันยายนวันที่เก้าเวลาเที่ยงห้าสิบสามนาทีที่ศาลห้องสี่ ปอกเปิดศาลเอาละพยาน
Witness, please continue your testimony.
ทุกคน เราจะมาพิสูจน์คดีกันได้เลยครับ
Okay. I was riding alongside my partner in the armored van when suddenly
เอาล่ะตอน นั้นผมกำลังขับรถกับคู่หู ผมอยู่ที่รถ
we spotted a bag on the side of the road.
แวนอยู่ๆเราก็เห็นถุงตังวาง
Got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
อยู่ผมก็เลยโยนเข้าไปในรถครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าใครเอามาวางไว้ตรงนี้น่ะ
We didn't know there was someone hiding in there. Objection!
ขอค้านครับ
So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
เออ คุณไม่ คิดว่าเหตุการณ์อย่าง นี้มันแปลกๆบ้างหรอครับกับ การปล้นธนาคารแบบนี้จริงหรือเปล่า
Is that correct? Is it not obvious?
แล้วมันไม่ชัดเจนตรงไหนครับคุณ ทนาย
Is it really that obvious?
นี่มันผิดหลักแล้ว
I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
จริงๆแล้วผมสามารถ พิสูจน์ได้นะ ว่าคนคนนั้นไม่ได้อยู่ในถุง ตั้งแต่แรก
Well then, what are you waiting for?
อ้าวถ้าอย่างนั้น
Present this evidence already.
รออะไรล่ะ ก็ลองพิสูจน์ให้ดูหน่อยสิ โอเคครับเราต้องมาพิสูจน์คดีนะครับในการเรียกหลักฐานซึ่งมีเครื่องวาร์ปอุปกรณ์มีใบหมออะไรเนี่ยเออน่าจะเป็นที่ถุงตังนะครับเป็นพูดถึงถุงตังโอเค ถุง ตัง
Take that!
นี่เอาไป
Is,
เอ่ออันนี้ไม่ใช่ถุงที่
is that the bag the defendant hid in?
จำเลยเข้าไปซ่อนเหรอ
Yes, but there's one thing that's been bothering me.
ใช่ครับนี่คือถุงเดียวกันแต่ว่า บางสิ่งบางอย่างมัน
If the defendant really was hiding in this bag, then
รบกวน ใจผมอยู่ ซึ่งนั่นก็คือ มันไม่มีทางหรอกที่เขาจะ
how did he tie the knot from the outside of the bag?
เข้าไปในถุงนั้นเองแล้วก็มัดเชือกจากข้างนอกได้อะไร นะ
If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside.
แต่หากเขาอยู่ใน ถุงนั้นจริงๆ ตั้งแต่แรกเขาจะมัดถุงจากข้างนอกได้ยังไง
But then, how did he do it?
เออ นั่นดิ มันทำยังไงง่ายมาก
It's simple. Didn't.
เพราะเขาไม่ได้ทำไงล่ะ ว่า
What are you saying?
ว่ายังไงนะ
I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all.
ผมอยากจะพูด ว่าเขาไม่ได้อยู่ในถุงนั้นตั้งแต่ แรก
He was stuffed in there
แต่เขาถูกจับไปมัด ยังไงล่ะ
by this very witness!
จากไอ้พยานคนนั้นยังไงล่ะ
What?
อะไร นะ
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
แต่หากรู้หลักฐานจากใบ วินิจฉัยของแพทย์แล้วแล้วก็ตอนที่เขาอยู่ในถุงนั่นเขาไม่มีสติด้วยซ้ำ
While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd.
นี่นี่มันบ้าไปแล้ว ไอ้ตำรวจพวกนั้นพยายามสร้างหลักฐานปลอมว่ามีคนอยู่ในถุง
The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank.
แล้วก็ไปพูด ว่าถุงนั้นมันวางอยู่ ข้างทางซะเองก็ เลยนำกลับไปที่
When the witness and his partner passed the bag,
ธนาคารแต่จริงๆ แล้วถุงนั้นน่ะคือหลักฐานชั้นดีในการมัดตัวเลยไงล่ะ
he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that?
เออแต่ทำไมต้องเป็นถุงวะ
Why, to dispose of the body, of course.
ทำไมน่ะเหรอเป็นเพราะว่าจริงๆแล้ว เงินน่ะมันอยู่ในถุง
There are millions in bags of money in that bag, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
แต่ว่า เขาขโมยเงินในถุงไปทั้งหมดแล้วก็นำไป ไว้ข้างทางจากนั้นก็เอา
But unfortunately for the witness,
คนยัดเข้าไปไงล่ะแล้วก็ กล่าวหาว่าคนคนนั้น
his victim woke up and tried to escape from the tomb.
พยายามเข้าไปปล้นแบงก์ แต่ จริงๆ
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
เงินน่ะอยู่กับ พวกตำรวจซะเอง
It's come back to haunt him now.
เพราะฉะนั้น แกน่ะพลาด ไปแล้ว
You can't, you can't, you,
เออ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 เชื่อ
you can't be happier than me!
อะไรเนี่ย
Well, that certainly was an interesting trial.
เอาละ ทีนี้นี่เป็นการ ตัดสินคดีที่น่าสนใจมาก
However, I am now ready to deliver my verdict.
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันขอ ตัดสินคดีนี้ว่าเฮนรี่
I find the defendant, Henry Stickman,
Stickman ไม่ผิด <laughs> งี้ก็ได้วะ โอ้ เย่เป็นอิสระแล้ว <laughs> ไปปล้นต่อ <laughs> เก่งมากเจ้าทนาย โอ้เราจะเป็นการฉากจบอีกแบบหนึ่งนะ ให้ทนายมันพูดเก่าๆแล้วคนก็เชื่อวะโอ้โอ้จบทุกอย่างแล้วคุณผู้ชม นะแต่ว่ายังขาดการเฟลอีก เอ่อสองรูปแบบนะ น่าจะเป็นการไต่สวนเมื่อกี้ที่แบบเรียกของผิดหรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่แน่ นะ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในเกมเอ่อ Henry Stickman นะครับกับภารกิจแหกคุกนรกนะก็ขอลาคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมเกมนี้ในปี สองพันยี่สิบ นะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งออกมาใหม่นะครับในการรีเมคนั่นเองซึ่งภารกิจเอ่อมีอีกเยอะนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจพิเศษนะครับที่เอ่อมันถูกปิดเอาไว้ด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กันเยอะๆขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเก็บผ้าข้างนอกก่อนนะครับฝนตกแล้วตากผ้าไว้ไปละบาย